Rocket shots. Turn down for what?
โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในรายการ MOSTZA TV นะฮะก็สำหรับคลิปนี้เราจะมาสอนสร้างรถวิ่งได้กันนะฮะก็ สำหรับคลิปนี้ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็ นี่อุปกรณ์ที่ ต้องเตรียมก็คือ piston แล้วก็ piston slime อะไรเนี่ยครับ block of sulfur แล้วก็ redstone block block of redstone นั่นเองนะฮะ นี่บล็อกนี้อะไรวะ แบ็คแล้วก็บล็อก slime เนี่ยตรงนี้นี่ นี่ครับบล็อกเนี่ยครับเอามาจากตรงนี้ครับ นี่ครับตรงนี้ครับ นี่ครับ โอเคแล้วก็ขั้นแรกแล้วก็ จะแบบนี้เลยก็ได้นะฮะเอาแบบนี้ นี้ก็ได้ฮะหรือว่าจะวาง อย่างนี้ก็ได้นะฮะให้มันลอยอย่างเงี้ยครับ ให้ขึ้นมาหนึ่งบล็อกครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเอาดินกบก่อน โอเคก็ แล้วก็ทำเอาบล็อก slime มา วางอย่างนี้สองบล็อกนะฮะนี่ครับจะได้เป็นครับ แล้วให้คนวางอย่างนี้ มาบล็อกหนึ่งแล้วก็ วางนี้ ก็อย่างนี้ แล้วให้คนวางตรงนี้ขึ้นมาอีกสองบล็อกหนึ่งสองนี้นะฮะ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ วางตรงนี้หนึ่งบล็อกแล้วก็ให้คุณลงไป ไม่ใช่ให้คุณลงไปแล้วคุณก็กดตรงนี้ครับเอาบล็อก เนี่ย block of sulfur วางนี้อึ๊บ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับนะครับ แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ครับมันจะขยับอย่างนี้นะฮะ ถ้าขยับแปลว่าทำถูกนะฮะถ้าไม่ขยับก็ทำผิดนะฮะ และคุณ ทุบตรงนี้ ตรงนี้ โอเค ก็หลังจากนั้น คุณก็ วางล้อนะฮะ อย่างนี้ ปึ๊บ แล้วนี่ก็ขึ้นมาสองบล็อก เนี่ยให้คุณเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ฮะให้คุณกลับหลังมาแล้วก็วางบล็อก slime ขึ้นมาสองบล็อกอย่างนี้นะฮะครับสองบล็อกอย่างนี้ แล้ว ให้คุณ เอาวางล้อตรงนี้นะฮะ ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ ให้คุณตกแต่งอะไรก็ได้นะฮะด้านหลัง ผมจะตกแต่งแบบนี้นี่นี่ นี่นี่ ตกแต่งอะไรก็ได้นะฮะ แล้วให้ วิธีสุดท้ายแล้วนะฮะ ให้คุณเอา block of redstone มานะฮะวางงี้ นี่ครับ จะได้เป็นแบบนี้นะฮะ นี่ครับ มันขยับได้แล้ว หรือคุณจะขึ้นไปนั่งก็ได้นะฮะ โอ้ยเสร็จแล้ว นะครับอย่างนี้ครับ นั่งแล้วครับ นี่ครับ จะตกแต่งยังไงก็ได้นะฮะด้านหลังนะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก MOSTZA TV นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ